ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่ อ้ายคนบ่หล่อมาขายนกเขา มันขันบ่อยู่บ่เซา มันขันบ่อยู่บ่เซา นี่ เอ้ยน้อยขี่รถแล้ว น้อย น้อยน้อยไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยน้อยกลัวตก ดูดิโอ้ยน้อยกลัวตกอืมอยู่บนนี้เราจะได้ไม่ต้องดื้อนะลูกนะ เออ น้อยกลัวน้อยกลัว น้อยกลัวตกนะฮะ เอาดิน้อยมองลงไปข้างล่างน้อยเสียว น้อยยังเสียวอยู่เลยมันสูงนะลูกเนาะ ออด น้อยเสียวน้อยเสียวน้อยไม่กล้าขยับเลยขยับมันจะตกนะลูกเอาดิ อืม ตกแน่เลยถ้าขยับนี่ เอาดิ ตกตกตกกระน้อยตกตกกระน้อยตกตกกระน้อยตกตกเออ อู้ นกเขาของอ้ายตัวผู้ มันขันจุกรู น้อยพ่อไปกันนะบ๊ายบายน้อยบ๊ายบายบ๊ายบายไปกันนะ ไปกันนะ ไปกันนะ พ่อเข็นแล้วนะ เอาเข็นน้อยไปดีกว่าขายน้อยดีกว่า ซื้อบอซื้อนกเขาบอ ไอ้คนบอ มาขายนกเขา ไปตาย น้อยกลัว น้อยกลัวเลย ไปแล้วนะครับขายนกเขาก่อนนะ เอ้ย เออเอาเอา น้อยตัดสินใจโดด